สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมหมอบิ๊กบอสนะครับผมวันนี้นะครับผมหมอบิ๊กบอสมีเคสตัวอย่างนะครับผมที่ อยากให้นำเสนอนะครับผมโดยการที่ได้แก้อาการไปวันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับผมว่าเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันว่า คนไข้คนนี้นะครับชื่ออะไรนะครับผมมาจากที่ไหนแล้วก็รู้จักหมอบิ๊กบอสได้อย่างไรนะครับผมสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ครับผมคุณคุณพ่อชื่ออะไรครับผม
ชื่อสุนทรครับนามสกุลพลสมัคร อยู่
ชื่อคุณพ่อสุนทรพลสมัครเนาะ
อ่า บ้านพักก็อยู่ที่บ้านสร้างมิ่งตำบลหนองเมือง อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผมตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
อายุมากแล้วนะครับเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
อ๋อเจ็ดสิบเจ็ดปี
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
อ่าอดีตเคยอ่า อ่าประกอบอาชีพอะไรครับคุณพ่อ
อ่าทั้งชีวิต เป็นครูเป็นครูตลอดนะ
เป็น
พอเกษียณอายุราชการแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ก็ดูแล ร้านมินิมาร์ทเล็กๆที่บ้านสร้างมิ่งนั่นแหละ
ครับผม
ก็อยู่กับยายสองคน
ครับ และอาการของคุณพ่อที่ป่วยนี้มีปัญหาสุขภาพอ่าเกี่ยวกับอะไรครับ
ข้อความ สุกัญญาธนสันเห็นคุณใช้
เอ่อตรงนี้นะ
เฟซบุ๊ก เป็นประจำแอดหาฉัน
มันมีอาการ
ไลน์ศูนย์
ปวด
หก สองศูนย์ห้าหก
ที่บั้นเอวปวดที่บั้นเอว
ศูนย์ สามห้าเก้า ไลน์ ไอ ดี คุมปุ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง
แล้วก็ลามลงมาขามีอาการมึนชา
รับเงินหนึ่งร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาททุกวัน
ครับผม
ขาไม่มีกำลัง
ครับ
ยืนเกินห้านาทีไม่ได้จะมึนชา
ครับ
นะก็ก็อาการหนักๆแบบนี้เป็นมาสักประมาณสัก สักสองปีอาการหนักๆแบบนี้นะ
ครับ
แต่เป็นเป็นมาเป็นมานานแล้วแต่อาการหนักๆนี่จะมีสองปีมาเนี่ย
ครับ
ก็ไปรักษาหลายแห่งนะ
ครับ
ไอ้ที่เขาว่าหมอนวดตรงนั้นดีตรงนี้ดีก็ไปไปมาแล้วหลายแห่งหลายที่
ครับผมและรู้จักหมอบิ๊กบอสได้จากช่องช่องทางไหน
แต่มัน เออมัน บังเอิญนะวันนั้นมันเห็น โผล่ที่เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กเดี๋ยวก็บิ๊กบอสก็ไม่ได้บอกว่า อ่าสำนักงานนั้นอยู่ที่ไหน
ครับผม
ชัดเจนนะนะไม่ได้บอกชัดเจนก็ดีพอดีมีมีเบอร์โทรไปด้วย ก็เลยโทรเข้ามา มาถามไถ่ก็รู้ว่าเออ บิ๊กบอสเนี่ยอยู่ที่ อ่าบ้านน้อยนาเรือง ตำบลพลแพงใกล้ๆกันเองอะนะกับบ้านพ่อนะก็เลย
ครับผม
เออตัดสินใจเพราะเห็นถ่ายภาพว่าผู้หญิงมารักษาด้วย อ่ะสองรายสามเออสอง สองครั้งสามครั้งนี่ก็สามารถเดิน ได้ด้วยตัวเองได้ก็เลยสนใจ
ครับ
ก็ทักมา ทักมาวันนั้นวันรุ่งขึ้นก็มาพบกันเลย
ครับผม
นะก็ มานวดวันแรกนะ ก็บอกตรงว่าบอสเขา เขาเขาเขาเป็นคนพิการทางสายตา
ครับ
แต่เขาเป็นคนมีความวิริยะอุตสาหะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจจบไปเรียนมาจากหลายสำนักนะครับ เกี่ยวกับการนวดไม่ใช่ นวดแบบไม่มีครูไม่มี
ไม่มีสถาบัน
เอ่อเอ่อไม่มีสถาบันนะเขามีใบประกาศรับรอง
ครับ
มากมาย ก็ พอดีมาลองดู
เป็นไงครับหลังที่ได้บิ๊กบอสได้แก้อาการได้นวดรักษาให้กับคุณพ่อไป
ก็พอ เออก็
ครั้งแรก
วันรุ่งขึ้นก็กลับไปไปนอน ตื่นขึ้นก็ เออมีอาการมันเบา เบาเนื้อเบาตัว
ครับ
ก็แข้งขาบั้นเอวที่เคยปวดก็ปวดปวดมากๆมันปวดน้อยลง
ครับ
ก็พอเดินไปก็เดินผิดปกติ คือเดินเดินได้ดีกว่าวันวานนะนะ
ครับ
เดินได้ดีกว่าวันวานก็เอออาการเราดีขึ้นนะ ก็บอกกับตัวเองนะ แม่บ้านเขาก็สังเกต เขาก็สังเกตดูว่า เฒ่านี่คือ ย่างบ่ฮ้องบ่โอยมื้อนี้เราว่า
ครับ
เออจังว่าข่อยว่ามันข่อยไข้หลายเดียวนี่ข่อยบ่ทันเว้า ย้านมันบ่เป็นอีหลีก็ดูมาวันต่อมาต่อมานะก็เล่าเล่าให้คนที่ฟังที่เห็นได้ได้รับทราบด้วยว่า
ครับผม
พอวันที่สองคืนที่สองผ่านไป ผมรู้สึกว่าผมดีขึ้นมากนะดีขึ้นมากจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ สามารถที่จะเดินแบบไม่โอยได้ แต่ก่อนคือโอยเราเราเดินไปเนี่ย มือเนี่ยมันจะพยายามจะหาสิ่งที่เกาะที่จับ นะแต่ตอนนี้ไม่ไม่ต้องพะวงเรื่องจะเอามือไปซาวไปอะไรอีกแล้ว
<laughs> ครับ
นะเดินไปได้สะดวกมาก นี่บอกตรงๆนะไม่ไม่ไม่ใช่ยอนะครับ ผมไปมาเป็นสิบสิบหมอแล้ว หมอหมอคนนี้ มั่นใจนะครับ มั่นใจได้
กราบขอบพระคุณมากเลยครับผม
อ่าครับครับก็
วันนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ
ครั้งที่สอง
ครับผมที่ได้ได้นวดปรับ
อ่า
ความสมดุลโครงสร้างนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นเคสเคสหนึ่งนะครับผมที่บิ๊กบอสนะครับประทับใจมาก และก็ดูแลนะครับผมคนไข้ไม่ได้เจาะจงนะครับว่าคนไข้คนไหนจะ วี ไอ พี นะครับสำหรับหมอบิ๊กบอสนะครับผมคนไข้ทุกคนนะครับผม วี ไอ พี สำหรับหมอทุกคนนะครับผมเต็มที่สำหรับในการนวดรักษาทุกครั้ง และก็ขออนุญาตนำคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณพ่อครับเป็นวิทยาทาน
อ่าได้เลยครับได้เลย
นะครับผมเพื่อให้กับ ผู้คนนะครับผมที่กำลังค้นหานะครับผมสถานที่นวดเพื่อสุขภาพนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ขอนำคลิปวิดีโอนี้เพื่อวิทยาทานนะครับผมและท่านใดนะครับผม ที่สนใจนะครับผมอยากจะติดต่อเข้ามาเพื่อทำการนวดรักษาจองคิวนะครับผมช่วงขณะนี้เนาะก็เริ่มนะครับผมมีคิวนะครับผมตามทุกวันก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับผมเป็นเบอร์โทรศัพท์สามารถ add ไลน์นะครับผมสามารถโทรจองคิวได้เลยนะครับหรือสามารถติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับผมและก็ช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับที่ช่องหมอเทวดาตาบอดนะครับผมเข้าติดตามกดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมและก็วันนี้นะครับผมขออวยพรให้คุณพ่อนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมและก็ไม่เจ็บไม่ปวดอีกต่อไปนะครับผมคุณพ่อครับผมกราบขอบพระคุณสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ
ครับขอบพระคุณครับยืนยันนะครับท่านท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
จากรายการนี้อยู่นะครับก็ยืนยันได้เลยว่า มีผมมีความมั่นใจ ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนทักทายมาเมื่อวานนี้ ก็ก็มาได้เลยนะครับแต่จองคิวนะต้องโทรมาหาแกเพราะว่า ก็ไม่อยากให้มานั่งรอคิวถ้า ถ้านั่นว่าจะมาวันไหนตั้งใจมาก็ถามเขาสอบถามเขาก่อนว่าเขาว่างเวลาไหนช่วงมีใครจองบ้างถ้ามาถึงก็จะได้ทำการรักษาได้เลยนะครับ
ครับผม
หมอบิ๊กบอสนิสัยดี
ครับผม
เป็นเด็กที่มี ความวิริยะอุตสาหะน่ารักมากนะครับน่ารักมาก
กราบขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวไปพบเจอกับเคสต่อไปได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Latest Photo วิดีโอ